สวัสดีครับ พบกับผมนะครับช่อง Studio Channel ดัดแปลงนะครับ วันนี้ผมจะมาดัดแปลงนะครับ ลำโพงของทีวี ยี่ห้อ Samsung นะครับ จะมาดัดแปลง เป็นลำโพง Bluetooth นะครับ แล้วก็ผม เอา ให้มันประกบเป็นสองตัวนะครับ ก็ลำโพงนี้ก็มันจะมีสายขวานะครับ L กับ R นะครับ แล้วก็ นี่ก็ผมจะเอาตัววงจร Bluetooth ของลำโพง Bluetooth นี้ก็ มาใส่ตรงนี้นะครับ นี่ ผมจะทำให้เป็นลำโพง Bluetooth นะครับทุกคน นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ก็ผม นี่ สายนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อ สายลำโพงข้อบวกข้อลบนะครับ โอเคนะครับทุกคนนะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เรากำลัง ชาร์จแบตอยู่นะครับ เต็มแล้วเหรอ เต็มแล้ว เต็มแล้วเราก็ ดูว่ามันติดไหม ผมก็เก็บเก็บไว้นานมากนะครับ โอเคติดนะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมจะเชื่อมเลยนะครับทุกคนเชื่อม สายลำโพงกับ วงจร Bluetooth นะครับ เชื่อมไปเลยนะครับสายขวาครับ เชื่อมไปเลยโอ้โห เดี๋ยวผมจะเชื่อมไปเลยครับ เดี๋ยวผมซูมนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะจะได้เห็นชัดๆนะ เปิดดูนะว่า ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
Enter to Bluetooth.
อุ้ยใช้ได้นี่ว่า ใช้ได้ใช้ได้ กาวติดที่ไหนก็ได้นะครับ ขอให้มันติดเท่านั้น มันติดเท่านั้น นี่ไงเป็นกาวของผมนะครับ ติด ติดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ ก็ตรงนี้ โอเค ง่ายๆนะครับง่ายๆง่ายๆ รอแห้งแป๊บหนึ่งนะครับ ยังไม่แห้งเขาไม่ติด รอมันแห้งแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะติด แบตเตอรี่ด้วย ผมติดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอ้ย มันแห้งยากจริงๆด้วย นะครับ โอ้ย โอเคติดแบตเตอรี่แล้วนะครับ นี่ก็เสร็จ ที่เรียบร้อยตรงนี้นะครับ นี่ ก็ติดตรงนี้ติดตรงนี้ง่ายๆนะครับให้มันติดก็ได้ นี่โคตรเท่เลย เดี๋ยวผมจะติด เพิ่มอีกใส่ชาร์จนะครับ มันจะหลุด DIY แบบ
ง่ายๆนะครับทุกคน
เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่า เสียงมัน ประมาณไหนนะครับ ผม ก็แกะลำโพงออกมา ให้เป็นลำโพง Bluetooth กว่ามันเสียงดีด้วยนะครับลำโพงเสียงดีด้วยนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมา ลองว่า เพลง มันจะพอไหม เดี๋ยวผมจะเปิด Bluetooth นะครับ
Enter to Bluetooth.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเปิด Bluetooth แบบหนึ่งนะครับทุกคน ทำไมมันช้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยผมหาแล้วนี่ไง เจอแล้วนะครับชื่อของลำโพง Bluetooth นะครับ เชื่อมต่อไปเลยนะครับ โอเคจับคู่เลย เดี๋ยวมันจะมีเสียง เชื่อมต่อกับ
Bluetooth connected.
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด นะครับ โอเคนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นะ ก็ ผมดัดแปลงลำโพงทีวีนะครับก็เสียงเบส เสียงเพราะเสียงดีนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิป ดัดแปลงแบบนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับขอ ให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Studio Channel ดัดแปลงนะครับโอเคนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนโอเค ไปแล้วนะครับทุกคน